ไม่เคยใส่แบบนี้มาก่อนเลยแบบเป็น
ว่าแล้วมันต้องเป็นเสื้ออะไรทำนองเนี้ย
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no.
สวัสดีค่ะ Aom CGM48 นะคะ
สวัสดีค่ะ ก็ขออภัยในหน้าสดของปอปอด้วยนะคะ
ออมกับปีโป้นะคะ ได้มีการทำคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งขึ้นมานะคะ ก็คือการ สลับสไตล์การแต่งตัวกันนั่นเอง
ก็วันนี้จะมาแพ็คของให้พี่ออมนะคะ ก็สไตล์นี้บอกเลยว่าไม่ค่อยเห็นเจ้ใส่ แต่ว่ามันไม่ได้แบบเวอร์อะไรขนาดนั้น เพราะว่าปกติคือเราไม่ได้เป็นคนแต่งตัวเวอร์
ปกติคือเราไม่ได้เป็นคนแต่งตัวเวอร์
อะไรอย่างเงี้ยก็แค่แบบอยากให้มันแบบ cool ๆ street street นิดนึง
ปีโป้ได้มาใส่ชุดของพี่ออมทั้งทีเนี่ย ก็น่าจะต้องเป็นชุดที่ไม่น่าจะเห็นปีโป้ได้ใส่แน่ๆ
ก็เลยเลือกเป็นเสื้อ
ก็คือเป็นชุด
ใช่ เป็นสีชมพูนะคะทุกคน
เป็นเดรสนะคะ เป็นเดรสที่น่ารักมาก ใส่แล้วก็จะแบบฟุ้งฟิงที่สุดในโลกใบนี้ <laughs> ชุดนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับอ c เซสซอรีของชุดเลยด้วย ก็คือหมวกลายก้อนเมฆ เป็นหมวก ใส่ออกมาอย่างนี้ เป็นลายก้อนเมฆน่ารักอย่างนี้เลย นี่น่ารัก <laughs> ยังไม่หมด <laughs> ยังไม่หมด เหตุผลที่เลือกชุดนี้เพราะว่า prop มันเยอะมาก เพราะว่าเราก็ยังมีกระเป๋าลายก้อนเมฆ สามารถห้อยอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นแบบ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ทั้งสามชิ้นนี้ใส่คู่กัน ออกมาจะเป็นมนุษย์ก้อนเมฆฟุ้งฟริ้งทันที
จะเป็นมนุษย์ก้อนเมฆฟรุ้งฟริ้ง
ตัวนี้จะบอกว่าพี่ออมเป็นคนพาเราไปส่งซื้อเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่นะคะ แล้วก็เลยจะเอาไปให้เจ๊ใส่ แล้วก็ กางเกงยีน เป็นกางเกงยีนแบบไม่ใช่ขาเดฟนะ เป็นแบบปล่อยๆอย่างนี้ แล้วก็จะมีความแบบว่าขาดขาดนิดนึง ให้มันแบบเออดูแบบเซอร์เซอร์อะซึ่งเราจะให้ใส่โดยการแบบ คือไม่ต้องเสื้อใส่กางเกงเลย ก็คือปล่อยไปเลย แล้วก็ใส่รองเท้าหุ้มคอนะคะ อือฮึเห็นเจ๊แต่งน้อยอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบ เนี่ยแหละสไตล์ฉันเองนะคะทุกคน แล้วก็มี prop มี prop ก็มี prop คือสร้อยคอโซ่ดิฉันเอง อันนี้ก็ให้ใส่นะคะ แล้วก็ มีเป็นแว่นตา เทดา นี่นะคะ ให้เจ๊ออมใส่คูๆเลย ก็เสร็จแล้วแค่นี้เอง เอ้ย ลืมถุงเท้า แป๊บนึง
Two thousand years later.
ซึ่งถุงเท้าที่แบบใส่บ่อย แต่คือน่าจะไม่เห็นแต่ว่าให้ใส่ไว้แบบ ยืนยันว่าเป็นปอปอนะคะ นีออนนะจ๊ะ ตึงตึง
ค่ะ อันดับถัดไปนะคะ เราก็จะเลือกสไตล์การแต่งหน้าให้กับน้องปีโป้นะคะ เพราะว่าเราได้เลือกชุดส่งมาให้ปีโป้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องเลือก reference การแต่งหน้าในแบบของออม ส่งไปให้ปีโป้ด้วยนะคะ ให้ปีโป้เนี่ยแต่งหน้าเป็นสไตล์ของพี่ออมกับชุดของพี่ออม โทนสีประมาณนี้นะคะ จะเป็นรูปนี้ขออนุญาตเจ้าของรูปด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าตอนที่น้องเห็นว่าเราส่งชุดนี้ไปให้เนี่ย จะมีความรู้สึกยังไงนะคะยังไงก็เดี๋ยวมาลองดู react ของน้องปีโป้ได้
Day two, day three, day four.
เย้
เฮ้
ตอนนี้พวกเราก็
สวัสดีฮะ
อ่ะสวัสดีค่ะปีโป้เราไม่ได้เจอหน้ากันมาสักพักนึงแล้วใช่ไหม <laughs> แต่ว่าเราก็ยังทำคอนเทนต์กันอยู่วันนี้
ใจจ้า
ตอนนี้ค่ะ พัสดุของพวกเราก็ถึงที่พวกเราแล้วเรียบร้อย เป็นพัสดุที่ปีโป้ส่งให้เรา แล้วก็เราส่งให้ปีโป้
แมนเจ้า
ใช่เธอของพี่เป็นถุงของเธอมาเป็นกล่องที่เริ่มกลัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> คือเอาอะไรมาให้พี่อ่ะ <laughs> โอเค ก็ภารกิจวันนี้ก็คือเราจะมา react การเปิดกล่องกันเนาะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปสู่ช่วงนั้นเนี่ย ก็คือวันนี้เราแบบให้แต่งหน้าตามลุคที่เรา request กันไปใช่ไหม ที่แบบว่าเราส่งให้ปีโป้แล้วก็ปีโป้ส่งให้พี่ ก็วันนี้นะคะลุคของปีโป้อะลองอธิบายซิวันนี้
ก็คือเจ๊บอกว่าต้องการความแบบว่าชมพูชมพูปากแดงแดงให้แบบแล้ว reference ที่ส่งมาก็คือแบบเป็นสาวเกาหลีแบบหน้าอมชมพู แบบโอ๊ยตาวิงวิงก็เลยแบบโอ้ใส่คอนแทคเลนส์มาจะแบบอือหือ
เอาหน้ามาใกล้ๆสิคะ ขอตรวจหน่อยค่ะ <laughs> เออปากแดงผ่าน เนี่ยปีโป้ลุคนี้ได้นะ เอาจริงแบบ
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า <laughs> ล้อเล่น
ไหนดูของเจ๊สิเช็ค
ต้องบอกว่าปวดหัวมากนี่ ฉันแบบทาตาสีน้ำตาลนะ แล้วฉันก็ smoky eye
เออ
นะ แล้วก็แบบเธอ request มาว่าตาต้องออกแบบน้ำตาลแดงนะ แล้วก็
ใช่น้ำตาลแดง
แก้มต้องอ่อนๆ แล้วปากก็จะเป็นชมพูนูดอ่อน
ใช่ ใช่เหมือนแบบไม่ได้ทา
ๆ ใช่ เนี่ยตอนนี้เหมือนคนป่วยเลย รู้สึกว่า รู้สึกไม่เป็นตัวเองมากๆ <laughs> แต่ว่าก็แปลกดีนะ พี่ไม่เคยแต่งหน้าแบบนี้มาก่อน เพราะว่าพี่
เอ้ยเป็นการแบบ
มาแต่ง
เออ
เออ มาสมั
สวยนะเหมือนแบบงานแบบคาร่าอะไรอย่างเงี้ย
ป่วยนะ จะบอกว่าฉันต้องไปซื้อเครื่องสำอางสีใหม่เพื่อมาแต่งหน้า reference นี้ให้เธอ
สุดยอดลงทุนสุด
โอเค ต่อมาเราจะมาเปิดกล่อง ใครเปิดก่อนดี
ๆหนูเปิดก่อนก็ได้เพราะว่าของเจ๊แกะง่าย
ได้เลย เปิดเลย
โอเค
เธอต้องใส่นะ เดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์นี้พี่โป้ต้องแต่งตัวตามที่หนูส่งไปให้
เออ
น่ารักมาก บอกเลยพี่โป้ พี่มีแบบอ
แกะนะ
c เซสซอรี่ให้ด้วย เร็ว
เดี๋ยวนะ
เร็วน่ารักเธอจะเป็น
อุ๊ยอย่างน้อยก็ไม่ใช่สีชมพู
ไม่ไม่สีชมพูไม่ได้แกล้งแต่เธอจะเป็นสาวที่แบบ
อันนี้คือตุ้มหู
ใช่เธอต้องใส่ด้วยนะ
ไม่เคยใส่แบบนี้มาก่อนเลย
<laughs> เข้าเชื่อพี่
โอเค ต่อไป ชุดหูไม่แยกชิ้นด้วยนะ
เขาเข้าเซตโป๊กกีดอ่ะชอบเลยสิ
อ๋อกระเป๋า นึกว่าเสื้อแบบเอ๊ะจะใส่อย่างนี้
ไม่
ไม่กระเป๋ากระเป๋า
ลายลายก้อนเมฆใช่
กระเป๋าอะไรก้อนเมฆ หมวกมีหมวกด้วย
อะไร น่ารัก อย่าลืมใส่ตุ้มหูด้วย
อันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวนะ เป็นชุดเดรสเหรอ
เดรสกระโปรงเพื่อปีโป้โดยเฉพาะ
โอ้โห โอ้โห
รีไซ โอ้ยน่ารักเห็นปะพี่ขอมัดผมแบบ twintail นะอย่างงี้
twintail
ใช่ ต่อไปพี่จะแกะแล้ว
ไปค่ะ
ได้ข่าวว่าเธอเนี่ยถึงไปเอาชุดที่หอเลยทีเดียว
ใช่
น่ากลัว
หนูขับให้ให้ให้ตากับยายขับรถพาไปแล้ว
ว่าแล้วมันต้องเป็นเสื้ออะไรทำนองเนี้ย ทำนองอย่างเงี้ย
เป็นเสื้อตัวโปรดหนูเลยนะรู้ไหม
เนี่ยทำนองเนี้ยปีโป้เลยอ่ะ
<laughs> กางเกงดูกางเกงดูกางเกง
นี่ไงกางเกงดียีนสีอะไรมีขาดขาดด้วย
ขาดขาดเยอะมาก
ขาดเยอะมากด้วยเหรอ
ใช่
อะไรเนี่ย
แล้วก็ใส่แบบไม่ต้องใส่เสื้อกางเกงนะคือเอาแบบปล่อยไปเลยอ่ะเหมือนแบบแค่เสื้อยืดกางเกง
อ๋อคือแบบปล่อยโคร่งไปเลย
ปล่อยไปเลยแล้วก็แบบพับแขนเสื้อขึ้นมานิดหน่อย
อ่าได้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวถุงเท้านี่เข้าพวกไว้ยังไง
ไม่ถุงเท้าคือแบบแสดงแบบเออเอาถุงเท้ามาให้ด้วย
ไปไหน จี๊ดมาก
ถุงเท้าสีนีออน
อันนี้คืออะไรคะ
นี่คือสร้อยค่ะเป็นแบบสร้อยให้ใส่
โซ
ใช่เป็นโซ
นี่เราจริงๆนะฉันไม่เคยแต่งลุคนี้เลย
มีอีกมีอีกในถุงมีอีกในถุง
นี่แต่ง ในถุงเนี้ยเหรอ
สีขาวสีขาวมีปะเออ เป็นแว่นตาให้ใส่ เนี่ยเท่ๆคูลๆแล้วก็ใส่
สวยอยู่ฉันมั่นใจ
เออ
เฮ้ยเอาจริงๆนะสไตล์เราอาจจะแตกต่างกันมากนะแต่ว่าเออพอมาแต่งก็สนุกดีเนาะก็แบบว่าได้
ใช่ใช่ใช่ สนุกดี
เดี๋ยวฉันว่าลาตินต้องขำตอนเนี้ย
รู้รู้แหละ
รอ โอเควันนี้เราก็มาเปิดของกันแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะให้ทุกคนมาดู finish look ของพวกเราทั้งสองคนว่าออมแต่งตัวเป็นแบบปีโป้และปีโป้แต่งตัวเป็นแบบออมเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะคะลุคที่ contrast กันมากๆเลยยังไงก็ติดตามได้เลยค่ะ
ครับผม ทุกคนหนูอยากจะบอกความในใจว่าหนูคงจะไม่แต่งตัวแบบนี้ ก็หายากมาก แต่ก็ขอบคุณเจ้ที่ส่งมา แต่ข้าหนูรู้สึกว่ารู้สึกไม่เป็นตัวเองเลยนะคะ ก็เป็นการเปิดประสบการณ์และกันเนาะที่แบบสีสันเยอะมาก
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ทำคอนเทนต์สลับสไตล์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนชื่นชอบไหมคะหวังว่าจะสนุกกับคอนเทนต์ของพวกเราในวันนี้นะคะ กับปีโป้แล้วก็ออมนะคะ ยังไงถ้ามีคอนเทนต์อื่นๆ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ พวกเราก็จะทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย